สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เหล่าซือจะพาขึ้นบทใหม่นะคะ ในบทที่ 4 เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเล่มสีฟ้านะคะ เพื่ออ่านคำศัพท์กับเหล่าซือก่อนนะคะ เปิดไปที่หน้า 30 นะคะ หน้า 30 หน้า 30 เป็นคำศัพท์ใหม่ของบทที่ 4 นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 9 คำนะคะ 9 คำ เดี๋ยวนักเรียนอ่านพร้อมเหล่าซือได้เลยนะคะ ลองสะกดดูนะคะ ข้อ 1 โจม่อ โจม่อแปลว่าสุดสัปดาห์ สุดสัปดาห์ก็เหมือนว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเอง เรียกว่าโจม่อต่อไปคำที่2เย่า เย่าแปลว่าจะหรือต้องการ 3 จั่ว จั่วแปลว่าทำ ข้อ 4 ชี่ ชี่แปลว่าไป ข้อ 5 ใจ ใจแปลว่าอยู่ หรือแปลว่ากำลัง ยกตัวอย่างเช่น ฉันอยู่บ้านนะคะ ใช้คำว่าใจได้ หรือฉันกำลังดูทีวีนะคะ ใช้คำว่าใจได้เหมือนกัน แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ต่อไปข้อ 6 ขั้นเตี้ยนหญิง ขั้นเตี้ยนหญิง แปลว่าดูภาพยนตร์นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าขั้นเนี่ยแปลว่าดู แปลว่ามอง แปลว่าอ่านก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ 7 ขั้นเตี้ยนชื่อขั้นเตี้ยนชื่อแปลว่าดูโทรทัศน์นะคะ ต่อไป เตี้ยนหญิงเยวนเตี้ยนหญิงเยวนแปลว่าโรงภาพยนตร์ หรือว่าโรงหนังนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 9กงหยวนกงหยวนแปลว่าสวนสาธารณะ ทั้งหมด 9 คำนะคะ เดี๋ยวทบทวนอีกครั้งหนึ่งโจม่อสุดสัปดาห์ เย่า จะ ต้องการ จั่ว ทำ ชี่ ไป ใจ อยู่ หรือกำลัง ขั้นเตี้ยนหญิง ดูภาพยนตร์ ขั้นเตี้ยนชื่อ ดูโทรทัศน์ เตี้ยนหญิงเยวนโรงภาพยนตร์ กงหยวนสวนสาธารณะ คำศัพท์ทั้งหมด 9 คำนะคะ ต่อไปดูที่หน้าที่ 29นะคะ หน้าที่ 29 เป็นบทสนทนานะคะ วันนี้มีไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียวของบทที่ 4 นะคะ มีเพื่อนคุยกันอยู่ 3 คน มีเหมยเหมยฟางฟาง แล้วก็หมิงหมิง เหมยเหมยฟางฟางหมิงหมิง 3 คนคุยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อด้านบนก่อนเลย 第四课第四课บทที่4周末我要去看电影周末我要去看电影周末แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์我ฉัน要จะหรือแปลว่าต้องการ去ไป看电影ดูหนังหรือดูภาพยนตร์ก็ได้นะคะวันหยุดสุดสัปดาห์ฉันจะไปดูหนังนะคะ ต่อไปไปดูที่เขาสนทนากันนะคะ ชัวอี้ชัวพูดกันเถอะเดี๋ยวนักเรียนใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะจดคำแปลภาษาไทยลงไปนะคะมีทั้งหมด4ประโยควันนี้ประโยคที่1เหมยเหมยเป็นคนถามเพื่อนนะคะเหมยเหมยถามเพื่อนบอกว่า周末你们要做什么周末你们要做什么周末ก็แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์你们เขาไม่ได้ใช้หนีอย่างเดียวหนีถ้าหนีคำเดียวแปลว่าเธอหนีมันแปลว่าพวกเธอเอ๊ะทำไมต้องมีเมินด้วยก็เพราะว่าเขาถามเพื่อนหลายๆคนเห็นไหมเขาก็เลยต้องมีคำว่าเมินด้วย พวกเธอเย่า จะหรือแปลว่าต้องการก็ได้จั่วทำเฉินเมอะไรเพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์พวกเธอจะทำอะไร วันหยุดสุดสัปดาห์พวกเธอจะทำอะไร เหมยเหมยเป็นถามเพื่อนว่าสุดสัปดาห์นี้พวกเธออยากทำอะไรกันหรอนะคะ ฟังตอบก่อนเลยว่า周末我要去电影院看电影周末我要去电影院看电影สุดสัปดาห์我แปลว่าฉัน要จะ去ไปเตี้ยนหญิงเย่นโรงภาพยนตร์ขั้นเตี้ยนหญิงดูหนังเพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลแบบง่ายๆเลยแปลว่าสุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปดู หนังที่โรงหนังนะคะแปลแบบภาษาเพื่อนก็ได้ สุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปดูหนังที่โรงหนังต่อไปเหมยเหมยตอบของตัวเองบ้างนะคะ我和爸爸妈妈在家看电视我和爸爸妈妈在家看电视我ก็คือฉัน เหอ และ ป้าปะ คุณพ่อ มาม่า คุณแม่ ใจเจีย ใจแปลว่าอยู่ที่ก็ได้ใช่ไหมคะอยู่ที่บ้านเจียแปลว่าบ้านขั้นเตี้ยนชื่อดูโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นเหมยเหมยบอกว่าฉันจะอยู่ที่บ้านดูโทรทัศน์กับคุณพ่อและคุณแม่นะคะเหมยเหมยตอบว่าฉันเนี่ยจะอยู่ที่บ้านดูโทรทัศน์กับพ่อและก็แม่ แปลแบบง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปคนสุดท้ายหมิงหมิงตอบว่า我和丁丁去公园骑自行车มีคำศัพท์เก่าด้วย我和丁丁去公园骑自行车我ก็คือฉันเหอและ ติงติง ตัวละครของเราอีกหนึ่งคนติงติงแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะวันนี้เพราะว่าวันนี้เขาคุยแค่3คนเขาคุยกัน3คนฉันและติงติง去公园จะไปสวนสาธารณะ ฉี่จื้อสิงเชอขี่จักรยาน ฉันและติงติงจะไปสวนสาธารณะขี่จักรยานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครทำอะไรบ้างฟังบอกว่าจะไปดูหนังที่โรงหนังเหมยเหมย จะอยู่ที่บ้านดูทีวีกับคุณพ่อและคุณแม่ส่วนหมิงหมิงนั้นจะไปขี่จักรยานที่สวนสาธารณะกับติงติงนั่นเองนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทสนทนาของบทที่4ในวันนี้นะคะต่อไปเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาว เปิดไปที่หน้าที่25นะคะหน้าที่25เราซื้อสั่งข้อ2นะคะ ให้นักเรียนเลือกภาษาจีนนะคะให้ตรงกับสัทธอักษรพินอินที่กำหนดให้อย่างข้อ1ข้อ1มีคำว่าหม้อ หม้อหม้อมาให้นะคะมีทีวีอยู่4เครื่องนักเรียนดูดีๆนะคะ แถวบนนะคะเนี่ยทีวี4เครื่อง4เครื่องนี้ตัวไหนอ่านว่าหม้อ ข้อนี้ค่อนข้างยากเพราะว่ามีตัวหลอกจะทำตัวคล้ายๆกันมาให้เด็กๆดูนะคะหม้อ ก็วันนี้เราเรียนคำว่าโจหม้อนะคะโจหม้อเพราะฉะนั้นนักเรียนเปิดดูได้เลยในบทสนทนาหรือว่าคำศัพท์ของบทนี้ก็ได้ หม้อคือตัวไหนให้นักเรียนใช้สีไม้ระบายมา1คำนะคะ ข้อ2เตี้ยน เตี้ยน เตี้ยนคือตัวไหนดูดีๆนะคะมีตัวหลอกนะคะเด็กๆมีจั่ว หยวนช่างนะคะคำว่าช่างเป็นคำศัพท์เก่า บทที่แล้วนะคะร้องเพลงช่างเกอแบบนี้เด็กๆสามารถเปิดดูได้เลยนะคะมีทั้งหมด5ข้อระบายข้อละ1คำเท่านั้นนะคะ หน้าต่อไปให้นักเรียนคัดลายมือหน้า30 1หน้านะคะหน้า30 1หน้ามีคำว่าย่าวจั่วชุยใจนะคะทั้งหมด1หน้าใช้ดินสอนะคะ ต่อไปสุดท้ายของวันนี้นะคะหน้านี้เราซื้อเก็บ5คะแนนให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาจีนนะคะและสัทธอักษรพินอินพินอินไม่เป็นไรให้เขียนแค่ภาษาจีนนะคะเขียนแค่ภาษาจีนเดี๋ยวเราซื้อจะทำตัวอย่างให้ดูในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างเช่นรูปคอมพิวเตอร์ นักเรียนว่าตรงกับงานอดิเรกอะไร ถ้าเป็นรูปคอมพิวเตอร์งานอดิเรกตรงกับคำว่าใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนช่างหวางภาษาจีนอย่างเดียว นะคะเขียนคำศัพท์ภาษาจีนอย่างเดียวช่างหวางแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเดี๋ยวเราซื้อส่งตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นไมโครโฟนก็จะเป็นร้องเพลงใช่ไหมคะข้อ3หูฟังก็จะเป็นฟังเพลง ข้อ4อยู่ในโรงหนังคำศัพท์ก็คือดูภาพยนตร์หรือดูหนัง จานสี วาดภาพ เลี้ยงสัตว์ขี่จักรยานถ่ายภาพนะคะนักเรียนสามารถดูได้เลยเป็นคำศัพท์ในบทนี้แล้วก็บทที่แล้วนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการทบทวนเลี่ยนสีเออเป็นการทบทวนของบทที่3และ4รวมกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นคำศัพท์ของ2บทรวมกันอยู่ในหน้านี้นะคะหน้านี้เขียนคำศัพท์ภาษาจีนและระบายสี5คะแนนนะคะวันนี้เราซื้อสั่งงาน3หน้าหน้าที่1หน้าที่25แล้วก็30แล้วก็33นี้เก็บคะแนนนะคะแล้วอย่าลืมทำมาส่งเราซื้อนะคะเด็กๆใจเจียนบ๊ายบาย